สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมารับของฟรีทั้งหมด สาม ชิ้นค่ะ ชิ้นแรกนะคะจะเป็นหูฟังน้องแมวเหมียวค่ะ เป็นสีชมพูนะคะทุกคนมีหูแมวออกมาด้วยค่ะ น่ารักสุดๆเลยค่ะ โดยไอเทมฟรีชิ้นนี้นะคะทุกคนจะมีชื่อว่า Pink Cat Ear Headphones ค่ะ ต่อมาค่ะชิ้นที่สองนะคะจะเป็นทรงผมค่ะ เป็นแบบมีลอนนะคะ แล้วก็มีไฮไลท์ค่ะ จะมีโบอยู่ด้านบนเป็นสีเหลืองนะคะ น่ารักเหมือนกันค่ะ ชิ้นนี้นะคะมีชื่อว่า Fairy Hair ค่ะ ส่วนชิ้นสุดท้ายนะคะทุกคนอันนี้เราชอบมากๆเหมือนกันค่ะ เป็นปีกผีเสื้อนะคะทุกคนมีชื่อว่า Wings ค่ะสำหรับ map นะคะที่เราต้องเข้ามาเล่นเพื่อรับของฟรีเนี่ยจะมีชื่อว่า Sunsilk Hair Care Lab Tycoon ค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เมื่อเราเข้ามาใน map นะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยทำตามที่เราบอกเมื่อคลิปก่อนนะคะ จะได้แบชมา สาม อันค่ะ ที่ด้านขวาล่างนะคะทุกคน พร้อมกับของฟรีทั้ง สาม ชิ้นไปเลยทันทีค่ะ ส่วนสำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยรู้นะคะ ว่าจะต้องทำยังไงเนี่ย เดี๋ยวคลิปนี้นะคะเราก็จะมาบอกเช่นกันค่ะ ตรงบริเวณกลาง map ค่ะทุกคนมันจะมีของฟรีทั้งหมด สาม ชิ้นค่ะ พร้อมกับวิธีทำนะคะบอกอยู่ค่ะ อย่างอันนี้นะคะ ทุกคนที่เป็นหูฟังนะคะ วิธีการรับเนี่ยคือการ train พนักงานค่ะ เป็นการฝึกฝนพนักงานค่ะทุกคนเป็นครั้งแรกค่ะ เราก็จะได้รับหูฟังอันนี้ค่ะ ต่อมานะคะสำหรับปีกผีเสื้อค่ะ วิธีการรับนะคะ เพียงแค่เราเปิดสำนักงานออฟฟิศเป็นครั้งแรกค่ะ เราก็จะได้รับปีกผีเสื้อนี้ไปค่ะสำหรับการรับผมฟรีนะคะทุกคนเพียงแค่เราสร้าง Research Lab ให้สำเร็จค่ะ เราก็จะได้รับผมฟรีอันนี้ค่ะในการทำ quest ทั้ง สาม อย่างนะคะทุกคนเพื่อรับของฟรีเนี่ยเราจะต้องหาอุโมงค์ของเราก่อนนะคะ โดยใน map เนี่ยมันจะมีอุโมงค์ที่มีชื่อของคนอื่นด้วยค่ะ ซึ่งเราจะต้องหาชื่อของตัวเองนะคะ เมื่อเราเข้ามานะคะ สิ่งที่เขาจะให้เราทำเนี่ยคือการสร้างเมือง Sunsilk นะคะ อย่างของเราเนี่ยสร้างสำเร็จแล้วนะคะทุกคนสำเร็จไปประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ ซึ่งก็เพียงพอในการรับของฟรีทั้ง สาม ชิ้นแล้วนะคะ ตรงจุดนี้นะคะมันจะเป็น เอ ที เอ็ม ค่ะ เราจะต้องเก็บเงินนะคะ แล้วก็นำไปสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆค่ะซึ่งเมื่อเราสร้างเสร็จไปประมาณนึงนะคะทุกคนมันจะมีเป็นตัวพนักงานนะคะ ยืนอยู่ข้างๆตรงนี้ค่ะ ซึ่งเรานะคะจะต้องมาทำ quest กับเขานะคะ โดยการกดที่ตัว E ค่ะ เมื่อเรากดนะคะจะมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เราต้องกดปุ่มสีเขียวอีกรอบนะคะ มันจะเป็นการ train พนักงานเป็นครั้งแรกค่ะ ซึ่งเมื่อเรากดไปแล้วนะคะทุกคน เราก็จะได้รับแบชนะคะมาที่ด้านขวาล่างค่ะ พร้อมกับหูฟังฟรีด้วยค่ะ ต่อมาค่ะสำหรับวิธีการรับปีกผีเสื้อฟรีนะคะทุกคน ตรง Office Lab นะคะทุกคนมันจะอยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้ค่ะ เป็นตึกอาคารสีม่วงนะคะซึ่งเมื่อเราสร้างตรงกลางเสร็จเนี่ยมันจะพาเรามาสร้างตรง Office Lab นะคะทุกคน ก็คือดูตามสัญลักษณ์ตามพื้นได้เลยนะคะทุกคน เวลาที่เราสร้างเนี่ยตัวเกมนะคะจะพาเรามาสร้างตรงนี้เองค่ะ และหากเราสร้าง Office Lab เป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคนเรานะคะจะได้รับแบชค่ะมาที่ด้านขวาล่างนะคะ พร้อมกับปีกผีเสื้อฟรีด้วยค่ะ ถัดมาค่ะทุกคนสำหรับวิธีการรับผมฟรีเนี่ยเรานะคะจะต้องมาสร้าง Research Lab ค่ะ โดยจะเป็นตึกสีเหลืองตรงนี้นะคะ เมื่อเราสร้าง Office Lab เสร็จแล้วนะคะทุกคนทางเกมเนี่ยจะให้เรานะคะมาสร้าง Research Lab อัตโนมัติค่ะและหากว่าเราสร้าง Research Lab เป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคน เราจะได้รับแบชมาที่ด้านขวาล่างค่ะ พร้อมกับผมฟรีด้วยค่ะ ในการรับของฟรีทั้งหมด สาม ชิ้นนะคะ มันจะเรียงตามนี้อัตโนมัติเลยค่ะ ก็คือเราจะได้หูฟังฟรีก่อนนะคะ ถัดมาเนี่ยเราจะได้รับปีกฟรีค่ะ และอันสุดท้ายนะคะทุกคนก็จะเป็นผมฟรีค่ะ อย่างของเรานะคะทุกคนสร้างมาถึงตรงนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ ตรงพื้นเนี่ยมันจะมีปุ่มค่ะ เป็นสัญลักษณ์เครื่องหมายนะคะ วิธีการสร้างนะคะเพียงแค่เราเดินไปเหยียบปุ่มค่ะ ก็จะเป็นการสร้างเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ไปเก็บเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะคะทุกคนเราก็มาสร้างแบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ของเรานะคะสร้างมาถึงตรงนี้แล้วค่ะ ก็จะเป็นประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็สำหรับวิธีการรับของฟรีทั้งหมด สาม ชิ้นนะคะทุกคนก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปค่ะ บ๊ายบาย